ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้ว แต่ว่ามันเป็นวันที่ 3 หรือว่า 4 วะ ผมก็จำไม่ได้หรือว่า 5 วะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม วันนี้ต้องเอาทัดอีกตัว ขอทัดอีกตัวได้ไหม มันจะได้หรือเปล่า บอกเลยว่าถ้าผมได้ทัดมา อัพเดายับยับบอกเลยผมโหดตึงแข่งอันตรายแน่นอน แล้วมันไม่มา แล้วนิกาโมชิแม่งมา 2 ตัว เอาแล้วไง แล้วเมื่อกี้แม่ผมโทรมา แล้วคลิปแม่งหยุดอัด แล้วผมได้แฟลชประกายแสงมา จบแล้วโอ้โห คือผมไปหาเพชรมาแล้วก็สุ่มไง แล้วได้แฟลชมา แต่ว่าดันแม่ผมดันโทรมา โอเคก็ได้แฟลชประกายแสงมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วดูเซิร์ฟจีนมันทำแม่งคุ้มชิบหายดูดิ ตัวม่วง2ใบตัว5ใบตัวแดงคุ้มจัดอะ แล้วมากันต่อครับผมอีก10ใบ ว่ามันจะได้ทัดหรือเปล่า คือผมจะเอาทัดอย่างเดียว โอเค ไม่มา เดี๋ยวไปลุ้นตัวม่วงกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็มี2ใบมันจะออกหรือเปล่า ตอนนี้ขอเลือกเป็นหินแฟลชประกายเกลือแล้วกัน ออกหรือเปล่า จึ๊บ 100% ไม่ออก อีกทีเพื่อน กดไป โอเค นิกาโมชิ ไม่ใช่ หน้ามันคล้ายกัน มันเป็นบริการของฟูบุกินี่ว่า ผมลืม อันนี้ผมไม่แลก ไม่คุ้ม ในเมื่อเราถึงเวล 40 ก็ต้องหาของม่วงมาใส่หน่อยแล้วไง ก็เล่นไปเลย ด่านที่ 6 ต้องเล่นด่านที่ 6 3 ด่านนะ 3 ราชา ทะเลลึก ราชาใต้ดิน แล้วก็น่านฟ้า 3 ตัว แล้วก็เปิดไปที่แฟลชประกายแสง แล้วก็ต่อด้วยทัตสึมากิ เป้ง ตายไหม โอ้โห โจซีต่อ โอเค ตายหาตายโหงไปซะ แล้วก็ ยังมีล็อตหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ3 เทิร์นนะ ทัตสึมากิ ปุ้ม ยังเหลือ เอ้ย แล้วไม่มีอันนี้ ไม่มีลูกไฟใช่ แล้วก็เตะไป เดี๋ยวเราดูไซตามะต่อยนะครับทุกคน ดูพี่ล้นเรา เราดูยังไง แปะ นี่หมัดเดียวพอ ไซตามะต่อยหมัดเดียวพอ แฟลชกายแสงผมโคตรเบา ยังไม่ได้ปั้น โอ้โห แม่งเอ้ย เบาจัดๆอะ ดูเจ้าสิ ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่าแฟลชกายแสง เอาออกทีม นี่หยอกหยอก แต่ไม่แน่อนาคตผมอาจจะเอาออกทีมก็ได้ ตอนนี้ผมอาจ พลังอะแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อย แล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่าอุปกรณ์สีม่วงผมจะออกอะไร มา3ชิ้นเน้นๆ เดี๋ยวขอกลับไปแปลภาษา เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็น HP โจมตีหรือเปล่า ใครรู้ก็เม้นบอกด้วย จากที่ผมเล่นเซิร์ฟจีนมา อันนี้น่าจะเป็น HP คือตอนนี้ผมก็เล่นเซิร์ฟจีนมาหลายวันแล้วไง ก็เริ่มพอแบบ พอรู้อักษรมันเล็กๆน้อยๆอ่ะ โจมตีป้องกันเงี้ย <laughs> คือก็รู้นิดหน่อยอ่ะนิดเดียว นี่ก็ น่าจะเป็นโจมตี1ชิ้นแล้วก็ HP 2ชิ้น น่าจะใช่ เดี๋ยวขอสแกนหน่อยละกัน โอ้ยแล้วหมุนนานซะด้วย นี่ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย HP อันนี้อันแรกเป็น พลังชีวิต พลังชีวิต 1,200 เฮ้ย 12,000 นี่12,000 คือพลังชีวิตนะครับ ก็อีก โอ้ฟ้ามาชิ้นแรกนี่ไม่มา โอ้โห20รอบเลยนะเฮ้ย ผมอุตส่าห์แบบเก็บกักเอาไว้อะโอ้โห20รอบแม่งไม่ได้ แล้ว20รอบก็คือไม่ใช่20รอบธรรมดานะ เป็น20รอบคูณ2อะ โอ้โห สวยจัดไม่ได้ม่วง นี่ผมเติม มาแล้ว ผมเติมมาแล้วเจฟูบุกิ ASR ผมเติมมาแล้วโอ้โห คือเซิร์ฟไทยผมไม่ได้เติมนะ ผมเล่นแบบ เซิร์ฟไทยมาหลายปีแล้วอะแต่ผมไม่ได้เติม ขอมาเจิมตัวม่วงหน่อยละกัน มาดูกันว่าตัวม่วงผมจะออกหรือเปล่า แล้วใบแรกมา มันจะออกตัวอะไร โอ้โห ไม่ออกต่อครับเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อนจะไปต่อ ขอเลือกเป็นหินโกเคสึหน่อย เผื่อได้มา เลี้ยวมาไหม ไม่มาโอ้โห ต่อครับ เดี๋ยวผมยาวไงตอนเนี้ย แล้วผมจะกดยาวแล้วไง มาหรือเปล่า มันจะทองให้ผมหรือเปล่าลูกแก้วมาไหม นิกามูชิอันนี้ของจริงละนิกามูชิโอ้โหมาแล้ว โอ้เมลซาไก่โอ้โห มันเก่งไหมเนี่ยเมลซาไก่อ่ะมันเก่งหรือเปล่าวะ คือผมก็ไม่รู้นะ เมลซาไก่มันเก่งหรือเปล่า แต่ว่าได้ทองมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมก็30รอบออก2ท้องก็ ใช้ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่เมียวซากาตอนนี้ตัวละครผมก็มีแล้วแล้วปลุกตื่นได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะผมอาจจะไม่ปลุกตื่นมันผมอาจจะไปปลุกตื่นตัวอื่นนะเพราะว่าตัวมันผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่เก่งหรือเปล่า ฟูบุกิตอนนี้มีแต่ใส่พลังงานดูสิโอ้โหจบแล้วไอดีผมถ้ามีเกโลมาอีกตัวนี่คือเป็น6ตัวเลย ก็ใส่ไป ให้ครบทีมเลยใส่พลังให้หมดอะ แบบใต้พื้นมันแบบเป็นสีม่วงให้หมด <laughs> ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมกับเซิร์ฟจีน ถ้าใครอยากเล่นแต่ว่าขี้เกียจรีไอดีก็ผมมีขายนะครับในเพจนี้เลยครับก็มีทัตสึมากิคู่โจซีแล้วก็มีเหลือตัวม่วงให้สุ่มอีก2ใบแต่ว่ามันจะเป็นเซิร์ฟหลังเซิร์ฟผม1เซิร์ฟนะครับห่างกันมาเท่าไหร่ห่างกัน3วันก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมในเพจอ๋อแล้วเซิร์ฟ724ที่เปิดใหม่ที่ผมขายดีคือวันนี้เป็นทัตสึมากิวันสุดท้ายนะก็ถ้าใครเล่นก็ทัตสึมากิได้เปรียบก็ซื้อก่อนได้เปรียบอะครับมีทัตสึมากิคู่โจซีก็ได้เปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่งอะก็ชนะทีมเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับเจาะบอมได้สบายก็ไปซื้อกันได้นะครับผมก็ตอนนี้มี ID เดียวอยู่ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปนะครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับ